นี่
อะไรนะ
ครับ
จุงด้านในมีอะไรจุงเปิดดูเอาเอา
อุ้ย เฮ้ยมัน มันได้อยู่นะชุดเฮ้ยแป๊บนึงนะ
เปิดดู นะฮะ
มันมันได้มันได้
มีอะไรนะครับผม
เฮ้ย
เปิดดูเปิดดูนะฮะ
อ่าไปละไปละ
เดี๋ยวไม่ใช่แฟชั่นโชว์แม่นี่ทำงานตลอดเวลาเลยนี่
เป็นไงเฮ้ยมันได้อยู่นะน่ารักอยู่นะเนี่ย
เปิดออกมาแน่นอนไม่ไม่ได้มีแต่เสื้อผ้านะหลายคนบอกเฮ้ยมีอะไรของกินหรือเปล่านะครับเปิดออกนี้
โอ
เป็นเสื้อผ้าเป็น prop อะไรต่างๆโจทย์ก็คือน้องจุงฮะน้องจุงจะต้องทำยังไงก็ได้ให้น้องดังคือตอนนี้น้องดังเขาหล่อมากเลยทำยังไงให้ได้ให้เขาไปทางสายตลกอ่ะไม่เอาไม่เอาหล่อเพราะว่าเนี่ยมันจะเป็น
้
prop แบบตลกตลกอ่ะโบโซ่เงี้ย
โอ้โห
เอาล่ะ
<laughs> ชอบอีกเลย
วันนี้สไตลิสต์นะครับ
ฮะ
วันนี้เรามีแว่นสองชิ้นนะครับเป็นแว่นสีแว่นสีม่วงกับแว่นสีเหลืองนะครับ
อ่ะ อ่าจัดไปจัดไป
ผมอยากให้ทุกคนโหวตกันว่าจะสีไหนดีนะครับ
อืมอืม มาเดี๋ยวให้จุงเขาตามสบายอ่าโหวตมาโหวตมาสีอะไร
เหลืองใช่ไหมสีอะไรดีครับ
สีเหลือง
เหลือง
อย่างสีเหลืองอะไรอย่างสีเหลือง
Yellow
โอเค
กีโต้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนสิ
สบายใจ
เพราะฉะนั้นผมจะเอาสีชมพู
จัดไปอืม
โอเค
นี่น้องดังก็ถามว่าแว่นสีชมพูและ I love you สีอะไร
I love you สีอะไรเหรอครับ
สีอะไร
I love you สีอะไร
สีอะไรอ่านะ
สีชมพู ให้โลกกลายเป็นสีชมพู
<laughs> ชอบจริงๆเลยนะฮะโอ้นี่หุยน้องจุงครับมี prop มาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ทานข้าวหรือยังทานข้าวหรือยังวันนี้ใครทานข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยบ้างไหมฮะทานข้าวแล้วเนาะ
ถ้าใครยังไม่ทานสามารถไปทานได้ที่ฟู้ดคอร์ทนะครับผม
อ่า
อาหารอร่อยแล้วราคาไม่แรงโดนใจแน่นอนนะครับ
โอ้โหปรบมือปรบมือผู้ใหญ่ถึงได้รักผู้ใหญ่ถึงได้เอ็นดู
รอสไตลิสต์อยู่ฮะ
ใช่ไหม อ๋อเรานะครับผมนี่เย็ดเย็ดพอแล้วคนละอัน
Yellow พอก่อน
เล่นเล่นไปแล้วนะฮะนี่โอ้โหเฮ้ยใส่จากด้านหลังเลยเหรอ
เฮ้ย อันนี้สายแฟร์
แฟชั่น
อันนี้แฟร์ต้องแบบแบบ เออเราต้องเราต้องเรียนแบบเรา
อ๋อ
อ่า นี่
เออเออใส่แว่นด้านหลังนะอันนี้เราปล่อยเลยวันนี้จุงดังไม่รีบใช่ไหม
มาอีกแนวหนึ่ง
<laughs> วันนี้วันนี้
วันนี้ชิวๆเลยฮะ
วันนี้ไม่มีงานต่อใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเออเดี๋ยวปล่อยน้องเข้าไปดีกว่าผมก็ไม่อยากขัดด้วยอยากจะให้ผมว่าอยากเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโห เฮ้ยเกินเกินเกิน
มายากล มายากลเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซาวไหมเอาซาวไหมเดี๋ยวซาวเรา sound engineer เราเก่งทุกอย่าง
ตื้อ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 
อะไรนะอ๋ออ๋อเอางี้เอาเก้าอี้ออกดีกว่าเดี๋ยวเรายืนทำกันเลยมาเอาเก้าอี้ออกเดี๋ยวเอาเก้าอี้ออกวันนี้เหมือนกับเป็นเวทีของคุณนะผมยกให้เลยเหมือนกับเป็น moment สำคัญระหว่างคุณกับแฟนคุณเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะได้ไหมเอาใหม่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 ต้องแบบยืนนิ่งๆก่อนสมาธิไงอืมอืมนี่เฮ้ยได้ไหมดังสู้ๆนะ เอ้ย ผมหลบก่อน เดี๋ยวเกิดแบบเสกอะไรออกมา อะไรอ่ะ เฮ้ย เตอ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  ลองเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ มา เร็ว เร็ว ยังไงฮะ เฮ้ย เฮ้ย ดีไหม โอ้โห ถามโหเก่งนะ อะไรนะ ใช่ มันต้องไปแปะจมูก ใช่ เอารอ มันต้องหนีบจมูก
ต้องหนีบจมูกใช่ไหม
เออ
แล้วจุง
ไม่เป็นไร
จุงฉีกเลยเหรอ
ฉีกไปแล้วเหรอ
มัน <laughs> แล้วชอบน้องดังมากเลย มีมาฟ้องด้วยนะ
นี่ไง ที่เขาบอกว่าอะไรนะ
ดังเหมือนฟ้องอ่ะ
เล่นฉีกไง
ฉีกฉีกจริงอันนี้ฉีกจริง
เออ ดังเหมือนฟ้องอ่ะ เอ๊ะเขาต้องใส่จมูกไหมเหรอ
อ่ะ
แล้วเขาฉีกไปแล้วอ่ะ เอ้ย เอ้ย
เออ
ดีนะ
ตัวอะไรเนี่ย
มีอะไรอีกไหมนี่
ดีดีน่ารักอยู่น่ารักอยู่
เออ โอเค
น่ารัก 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 น่ารักมาก
แฟชั่นแฟชั่น
เฮ้ย ดี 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 เฮ้ย โอ้โห สุดยอด เอ้ย โอ้โห ยังไงฮะ
เขาหลุด
ยัง ยังอ่าเดี๋ยว
แล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เติมก่อน เติมก่อน ยังไม่ตลก
อ่ะเดิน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 แฟชั่นเดินแฟชั่น
ยังไม่ตลก เอางี้ จุนี่ จุงทำเป็นไหมที่แบบว่าเหมือนโบโซ่เขาเล่น ถือ ถือกระเป๋าแล้วแบบเหมือนกับมีคนดึงไว้อะเหมือนกระเป๋าลอยได้อะทำเป็นไหม เออ เคยไหมเคยเล่นไหมไหนๆก็เล่นมายากลแล้วอะดังโชว์
คืออะไรอ่ะ
ดังโชว์หน่อย เออ แบบเดินแล้วกระเป๋ามันแข็งอยู่กับที่อะเดินไปไม่ได้อะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย กระเป๋ามันหนัก
นี่นี่เราเป็นอะไรเนี่ย
เออ เป็นได้ทุกอย่างแล้ว
เป็นได้ทุกอย่างแล้ว
จบยัง จบยัง
จบแล้วจบแล้วจบแล้วโอเค
เอ้า ตลกแล้วเหรอ มันออกแนวน่ารัก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
นี่เสร็จแล้วอ่ะอ่ะ
เอาใหม่ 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 ขอ ขอเยอะๆกว่านี้ ขอเยอะๆกว่านี้ เออ เติมหน่อย เติมหน่อย อ่า นี่ โอ้ย ใส่แว่นสองอัน นี่ เออ อย่างนี้แหละ เราต้องการแบบนี้ สุดยอด โอ้โห ได้ไหม ได้ไหม เอ้ย เอ้ย โอ้โห เดินแฟชั่นโชว์รอบนึง ระวังนะ ระวังนะ นี่ไง เป็นที่มาของความรักทำให้คนตาบอด นี่ ยังรอ ยังรอ สุดยอด เอ้ย หล่อไหม ใครว่าหล่อส่งเสียงหน่อย ดีไหม โอ้โห อาจุงจัดการเลย เวทีนี้เป็นของจุงอยู่แล้ว นี่ เอ้ย โอ้โห ยังไงฮะ นี่ โอ้โห